สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากเพจโรงกลึงมานิตย์จักรกลนะครับ วันนี้นะครับพามาดูงานติดตั้งนะครับ แบบหล่อแผ่นรั้วสำเร็จนะครับเสา I15 และคานทับหลังนะครับ ไว้สำหรับงานทำกำแพงสำเร็จรูปนะครับ ว่าหน้าตาตัวแบบหล่อครบเซตนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่แบบหล่อคอนกรีตตัวแรกนะครับ คือแบบหล่อแผ่นรั้วสำเร็จ 15 แผ่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือลักษณะหน้าตาของตัวแบบหล่อนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำลักษณะการดึงลวดอยู่นะครับ ตัวพื้นฐานของแผ่นนะครับ จะมีความยาว2เมตร92เซนนะครับ สาเหตุที่ไม่ได้ยาว3เมตร เพราะว่าเราเผื่อไว้ตัวปากล่องตัวเสา I15 นะครับ ใน1แผ่นนะครับ จะมีตัว ลวด PCY ทั้งหมด3เส้นด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะโหลดปูนลงด้านบนนะครับ แล้วก็ชักแผ่นขึ้นด้านบนเลยนะครับ ไม่ต้องรื้อตัวแบบออกนะครับ ด้านล่างแบบนะครับ มีมอเตอร์เขย่าอยู่นะครับ ตัวนี้ เมื่อขณะเทปูนเราก็จะเปิดมอเตอร์เขย่าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเพลาหัวแผ่นตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับเสียบเพื่อชักตัวแผ่นออกจากตัวแบบหล่อนะครับ ต่อมานะครับ มาดูแบบหล่ออีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ แบบหล่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสา I15 นะครับ fix ความยาวที่3เมตรนะครับ ทำทั้งหมด8ต้นด้วยกันนะครับ เสา1ต้นนะครับ จะมีลวด PCY ทั้งหมด4เส้นด้วยกันครับ1 2 3 4นะครับ เราไว้ใช้ทำกำแพงสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีปลอกภายในโครงสร้างเสานะครับ เพราะว่าไม่ได้รับแรงอะไรนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกทำความยาวที่3เมตรนะครับ เพราะว่าจะทำกำแพง2เมตร50อีก50เซนเนี่ยนะครับ ไว้ปักดินนะครับ แต่ถ้าเราสามารถ จะทำเสาสั้นกว่า3เมตรก็ได้นะครับ ผมจะมีตัวกั้นระยะไปให้นะครับ ตัวนี้ด้านล่างก็จะมีตัวมอเตอร์เขย่าให้เหมือนกันนะครับ ขณะเราโหลดคอนกรีตลงที่ตัวแบบเนี่ยนะครับ เราก็จะเปิดมอเตอร์เขย่าร่วมด้วยเลยนะต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นคานทับหลังนะครับ ใช้ ร่วมกับตัวแผ่นรั้วสำเร็จนั่นแหละครับ คือลักษณะคานทับหลังตรงนี้จะเป็นตัว T นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูในวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับจะดึงลวด PCI ทั้งหมด4เส้นด้วยกัน 1 2 3 4 นะครับ จะเป็นปีกตัว T นะครับ แล้วมีเพลาหัวแผ่นนะครับ ทั้งหมด3อันด้วยกันนะครับ ต่อด้านนะครับ นะครับตัวนี้นะฮะ ปูนที่ใช้เนี่ยนะครับ จะใช้ปูนใช้หิน3/8นะครับปูนสเต็ง320ขึ้นไปนะครับ สลัมต้องเหลวนะครับ ไม่งั้นปูนจะไม่ไหลนะครับปูนก็จะไม่เต็มหัวแผ่นนะครับ เพราะว่าช่องทางเดินมันแคบมากนะครับ และแถมมีเพลาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขณะเตรียมตัวเทคอนกรีตแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับวันนี้มาติดงานติดตั้งลูกค้านะครับ เป็นโรงงานทำพวกงานคานสะพานอยู่แล้วนะครับทำงานเรื่องระบบอัดแรงอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นงานโครงสร้างใหญ่นะครับตัวเราเป็นตัวโครงสร้างย่อย นะครับลูกค้าก็คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับมีตัวบังเกอร์นะครับ ไว้ใช้สำหรับป้องกันนะครับเมื่อเวลากิ๊บล็อกหรือลวด PCY หลุดหรือขาดขึ้นมานะครับจะไม่เป็นอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติงานนะครับนี่นะครับตัวอย่างบังเกอร์ตัวนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆนะครับก็เหมือนป้ายจราจรการจราแผงกั้นจราจรของตำรวจนั่นแหละครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมทำการ โหลดคอนกรีตแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับแบบตัวนี้นะครับใช้หิน3/8นะครับตัวนี้นะครับ แผ่นรั้วสำเร็จ15แผ่นนะครับใช้ปูนโดยประมาณ ครึ่งคิวนิดๆนะครับประมาณตีประมาณ 0.6 คิวนะครับโดยประมาณนะครับส่วนตัวเสา I15 นะครับ ใช้ปูนอยู่ 0.46 คิวนะครับก็ 0.5 คิวโดยประมาณนะครับ ส่วนตัวนู้นก็ใช้ประมาณเกือบ 0.2 คิวนะ 0.15 คิวโดยประมาณนะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังจะโหลด ปูนที่ตัวแบบแล้วนะครับ นี่ก็ กำลังโหลดปูนลงที่ตัวแบบนะครับเริ่มจากตัวที่ตัวเสา I15 นะครับก็อันนี้ก็คือในชุดของงานกำแพงสำเร็จรูปนะครับเราก็ใช้ โม่เดียวกันแล้วก็ใช้หิน3/8ด้วยกันไปเลยนะครับดูหินนะครับแต่ตัวนี้สลัมจะเหลวจะข้นไปนะครับตัวนี้สลัมจะข้นไปหน่อย นะครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับตัว I15 นะครับ ช่องมันกว้างอยู่แล้วนะครับ ยังไงตัวปูนมันลงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเปิดมอเตอร์เขย่าร่วมด้วยก็จะเปิดมอเตอร์เขย่าร่วมด้วยเลยนะครับเมื่อเปิดมอเตอร์เขย่าปุ๊บปูนก็ไหลลงไปที่ ในแบบเลยนะครับ แต่สำหรับตัวงานแผ่นรั้วสำเร็จต้องสลัมเหลวกว่านี้ครับไม่งั้นลงไม่เต็มแผ่นแน่นะครับ แต่ตัวเสา I15 นะครับเนื่องจากร่องมันกว้างนะครับ ใช้เหนียวได้นะครับ เมื่อเปิดมอเตอร์เขย่าก็ตัวปูนก็ไหลลงมาเองโดยง่ายเลยนะครับ ทีนี้ตัว แผ่นรั้วสำเร็จตอนนี้กำลังเตรียมแบบนะครับใส่เหล็กคาวหัวแผ่นนะครับ การทำแบบหล่อเป็นโต๊ะเนี่ยนะครับเราโหลดปูนแล้ว ปรับแต่งผิวหน้าได้ง่ายนะครับไม่ เหมือนแบบที่ว่าหล่อเป็นต้นใครต้นมันนะครับอันนั้นต้องใช้ ตัว มาหยอดทีละช่องทีละช่องอันนี้เราโหลดปูนให้เต็มโต๊ะเลยนะครับแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับเปิดมอเตอร์เขย่าร่วมด้วยนะครับแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าความสวยงามต้องการขัดผิวให้เรียบเนียนไหมอะไรไหมอันนี้แล้วแต่ผู้ผลิตแล้ว นะครับบางคนผิวด้านๆก็ได้ไม่เป็นอะไร นี่นะครับแป๊บเดียวเต็มแบบแล้ว ทีนี้แล้วก็แต่งผิวให้มัน เรียบเนียนหน่อยให้เสมอขอบนะครับ หรืออาจจะรอให้เสร็จอีกนิดนึงแล้วค่อยมาขัด สันก็ได้นะครับ ทีนี้ครับเนื่องจากตัวเสา I15 เนี่ยตอนนี้เราไปใช้ทำสำหรับกำแพงสำเร็จรูปนะครับ เราจะเน้นเรื่องความสวยงามเป็นหลักๆเลยนะครับเพราะว่าตัวแผ่นรั้วสำเร็จเนี่ยมันเรียบสวยอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็จะต้องมาแต่งผิวตัว ขอบด้าน I เนี่ยด้านบนนะครับให้มันเรียบเนียนนะครับเหมือนขัดมันนะครับตอนนี้ระหว่างรอปูนเซตตัวเราก็ เกลี่ยผิวให้มันเนียนนะครับเนี่ยทางทีมช่างเขาก็ ปาดแล้วครับ จากที่มันสักๆอย่างนี้นะครับจากที่มันสักๆนี้ นี่ก็เริ่มเนียนมาแล้วเดี๋ยวรอให้มันเซ็ตอีกนิดนึงนะครับแล้วค่อยแต่งได้นะครับอันนี้ก็ทำได้ไปคร่าวๆก่อน นี่นะครับก็โหลดปูนไปที่ตัว คานทับหลังนะครับ ตัวนี้สลัมเหนียวไปนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องปรับให้มันเหลวกว่านี้นะครับเพราะว่า1ตัวนี้ไม่มีมอเตอร์เขย่านะครับ2ตัวบ่าตรงนี้นะครับ จะเกิดฟองอากาศได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้จะใช้ตัว YG ดูนะครับ แต่ถ้าตัวสลัมเหลวกว่านี้จะง่ายครับแล้วเราใช้น้ำยาเร่งปูนช่วยเอานะครับ สลัมที่เหนียวเนี่ยเราเหมาะกับตัวแบบที่ว่า ร่องกว้างๆเช่นเสารั้วนะครับหรือก็ไม่ก็ตัวเสาไอนะครับ นี่ก็ใช้ตัว จี้ปูนช่วยด้วยนะครับเนื่องจากตัวร่องมัน แคบนะครับ ตัวจี้มันใหญ่ เราก็เลยใช้ตัวจี้กับฝาเลยครับ พอจี้ปุ๊บนะครับปูนโหลดลงไปเลย ครับ โอ้แรงมาก โอเคแล้ว เดี๋ยวมาโหลดตัว ปูนที่แบบหล่อแผ่นรั้ว15 แผ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับต้องเน้นสลัมที่เหลวหน่อยนะครับเมื่อสักครู่ มาแบบข้นมากก็เลยให้ไปปรับ สลัมนะครับเพิ่มน้ำเข้าไปหน่อยนะครับนี่ครับตอนนี้ครับเหลวดีครับ ปูนไหลลงแบบหมดเลยนะครับ หินตัวนี้นะครับเราใช้เป็นหิน3/8นะครับใช้3/4ไม่ได้ครับเนื่องจากที่ว่า3/4มันใหญ่นะครับร่องมันเล็กนะครับร่องมันหนา4 เซนเองนะครับเพราะงั้นต้องใช้หินที่เล็กหน่อยครับนี่นะครับปูนก็ไหลลงไปที่ตัวแบบแล้วล่ะครับ ตัวนี้นะครับใช้ปูนโดยประมาณ 0.56 คิวนะครับ ก็ครึ่งคิวกว่าๆก็ตีว่า 0.6 คิว โดยประมาณก็ได้นะครับ เมื่อโหลดปูนเต็มตัวแบบแล้วนะครับ เราก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวเอาลวดมาแยงที่หัวแผ่นด้วยนะครับ เพราะว่ามีช่วงนั้นมีเพลาหัวแผ่นอยู่นะครับ คือเพลาตัวนี้ นะครับ จะทำให้ทางเดินปูนเนี่ย มันเดินยากนะครับ ปูนอาจจะลงไม่เต็มแผ่นนะครับ ต้องช่วยด้วยนะครับเอาลวดมาแยงที่เพลาหัวแผ่นหน่อย ข้อสำคัญ คือหัวแผ่นเนี่ยต้องใช้ตัวลวดแยงช่วยหน่อยนะครับ ไม่งั้น ปูนลงไม่เต็มหัวแผ่นนะครับ ในตัวแบบหล่อแผ่นรั้วเนี่ยนะครับ เราจะไม่โหลดปูนเต็มเสมอแผ่นนะครับ เราจะมีการเกลี่ยออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการชักร่องนะครับ ทีนี้ถ้าปูนมันโหลดเต็มแผ่นเต็มแบบนะครับ มันจะชักร่องไม่ได้ยากนะครับ เพราะงั้นเรา จะต้องใช้ตัวเกลี่ยเนี่ย เกลี่ยไล่ออกก่อนนะครับ จะไล่ออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาชักร่อง แต่การจะชักร่องได้ต้องทิ้งปูนเซตไว้1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ให้ปูนมันเซตตัวก่อนถึงจะมาชักร่องได้ แต่ตอนเกลี่ยต้องทำณขณะที่โหลดปูนเสร็จเลยครับ ปูนยังเหลวๆอย่างนี้อยู่นะครับ เกลี่ยออกไปเลยครับ นี่นะครับ มาดูแบบหล่อเสา I15 นะครับ ที่เตรียมแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางช่างก็ได้ขัดผิวจน เนียนแล้วนะครับ เนียนสวยเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ดูจนปูนเสร็จตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการชักร่องกันนะครับ ว่า ทำยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ เราทิ้งแบบไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ปูนนะครับว่า เซตตัวเร็วหรือช้านะครับ อันนี้นะครับ สังเกตได้นี่เริ่มเซตตัวแล้วนะครับ แข็งแล้ว นะครับ เราก็ทำการชักร่องนะครับ ก็โดยใช้น้ำปูนน้ำทรายนะครับ ผสมมันตามสูตรนะครับ หลักการคล้ายๆทำจับเสียมนะครับ นะครับ แล้วก็มาทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยปาดไล่ไปนะครับ ทีนี้พี่ยึดข้างใดข้างหนึ่งนะรูดยาวไปได้เลยพี่ รูดปื๊ดไปเลย เดี๋ยวพอไม่เต็มตรงไหนเราค่อยมาเติมเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ขึ้นสันแล้วนะครับ อย่างตรงนี้มันร่องนี้ไม่เต็มใช่ไหมพี่ก็โปะตรงนี้เลยแล้วค่อยไล่ขึ้นตรงนี้ใหม่ๆไอ้ตรงที่มันดีแล้วก็ปล่อยผ่านไป นะครับ แต่ท้ายนี้นะพี่ให้คนหนึ่งอะโปะไว้ให้เลยแล้วพี่ปื๊ดไปทีเดียวเลยไวเลย นะครับ ตัวเนี้ยเริ่มเอาเพลาหัวแผ่นออกได้แล้วมันเริ่มเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวเอาไปอย่างๆก็ได้เดี๋ยวชักช่องให้เสร็จเรียบร้อยก่อน นะครับ พี่ก็โปะปูนไป ถ้าชักออกไม่ย้วยนะ โอเคขึ้นร่องสวยอยู่ครับ ถ้าไม่งั้นหยอดปูนไปรอบเลยแล้วเราค่อยลูดปื๊ดไปทีเดียวเลย นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะฮะขึ้นสันนะฮะ เนี่ยพี่ก็ต้องดูคนผสมว่าเอาเนี้ยอันเนี้ยผมว่าสูตรเนี้ยใช้ได้เลยขึ้นสันง่ายด้วย นะครับทีนี้ เดี๋ยวเราค่อยมากรีดเอาคัตเตอร์กรีดตรงนี้อีกทีนะ เห็นไหม ถ้าพี่แกะเอามาเลยเนี่ยมันจะเป็นขี้ปูนขึ้นมา แล้วพอเราไปเด็ดออกตอนมันแข็งเนี่ยมันทำให้คิ้วเราหักไอ้ขอบเราหัก ตรงเนี้ยพี่อ่ะสังเกตเห็นมันเหิน เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสูงกว่าตรงนี้หน่อยเพราะว่าเราทำไว้กันน้ำปูนมันไหลไงทีนี้พี่อาจจะต้องเริ่ม กดลงไปให้มันได้ไม่งั้นมันพอไปวางเนี้ยมันจะทำให้ตรงเนี้ยมันสูงกว่าใครเพื่อนนะครับ อย่างเงี้ยแหละโอเค นะ พี่ชักมาโอเคไหมปูนมันยุบไหม มันแข็งยัง ฮะ หรือยังเหลวๆอยู่เหลวๆอยู่ก็เสียบคาไปก่อน ยังไม่เอาแต่ถามว่านี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะใครจะมาชักตอน2 ทุ่ม นะ มาดูตัวแบบหล่อคานทับหลังนะครับเราได้ทำการชักร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับความเนียนนะครับความสวยนะครับของตัว สันร่องนี้ที่ผ่านการชักมาแล้วนะครับขอบคมเลยนะครับ อันนี้เนื่องจากสูตรน้ำปูนทรายเนี่ยที่เขาผสมเนี่ยได้ที่นะครับหนึ่งถ้าปูนมากไปมันก็จะถกตัวนะครับปูนก็จะเวลา รูดมันก็จะถกนะครับถ้าทรายมากไปขอบก็จะไม่คมนะครับเพราะงั้นต้องหาอัตราส่วนที่ให้พอเหมาะพอเจาะกันนะครับ เนี่ยนะครับ สวยเลยนะครับ หลังจากชักร่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาชักเพลาหัวเสานะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นรูโบด้วยนะครับ เราชักออกเลยนะครับ มันก็แผ่นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะมีรูนะครับ ไว้ให้ใช้ตัวเหล็กเสียบยกแผ่นออกนะครับ ทีนี้มาดูตัว แผ่นรั้ว15 แผ่นนะครับ นี่เมื่อปูนเซตที่ได้แล้วนะครับ เราก็ทำการ ชักเพลาหัวแผ่นออกนะครับ นี่นะครับ ก็โดยประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่สูตรปูนนะครับ ก็ตัวนี้หลักให้ใส่น้ำยาเร่งปูนร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้ปูนสลัมที่เหลวนะครับ ถ้าไม่ใช่น้ำยาเร่งเนี่ยกว่าจะมาชักร่องได้กว่าจะมาชัก เพลาหัวแผ่นได้เนี่ยใช้เวลานานนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคครับ หลักการทำงานก็คล้ายของตัวคานทับหลังแล้วครับ เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็กำลังไล่ชักแต่งอยู่นะครับ อันนี้ตัดตรงนี้สวยแล้วคมแล้วนะครับ อันไหนที่ยังไม่สวยเนี่ยค่อยมาเก็บเป็นจุดๆครับ ไม่จำเป็นต้องมา ชักใหม่ทั้งร่องนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ผมครับทีมงานมานิจกลครับ เวลาเรามา training งานให้ลูกค้านะครับ เราก็จะอยู่ training สอนการใช้งานให้ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับ ไม่สนใจเรื่องเวลานะครับว่า มันจะเสร็จมืดดึกดื่นขนาดไหนนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่กับเรานะครับ ทีมงานช่างอยู่กับเรา เราสอนให้จนจบกระบวนการเลยนะครับ เพราะว่าในหลักการเรื่องคอนกรีตอัดแรงนั้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดึงลวดนะครับ มันเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำงานเนี่ยผมก็จะมีเป็นลำดับขั้นตอนให้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าไม่อยู่จบกระบวนการเนี่ย ทางทีมช่างผู้ผลิตเนี่ยจะขาดความเข้าใจในการผลิตงานนะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ยออกมาไม่สวยงามนะครับ แล้วก็มีข้อผิดพลาดเรื่องความแข็งแรงอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ก็ ฝากกันด้วยครับสำหรับเพจมานิจกลนะครับ ท่านใจที่สนใจงานเกี่ยวกับแบบหล่อคอนกรีตอัดแรงนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ทั้งเพจ YouTube Facebook TikTok นะครับแล้วก็ Line นะครับ ก็จะมีผมนี่แหละครับ จะให้ข้อมูลความรู้นะครับ เวลาไปติดตั้งหน้างาน โรงงานลูกค้าต่างๆนะครับ ก็จะมีอะไรก็จะมาแชร์ไอเดียกันนะครับ สวัสดีครับ